สวัสดีครับพบกับ FC Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดแพ็คตรงนี้เลยครับผม บอกเลยว่าน่าสนใจมากครับนะตัว ชุดประจำวัน E ไม่ใช่แล้วนะครับผม ตัว สามพันห้าร้อย FC Point นะครับผมว่าไปแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
สำหรับน้องๆท่านไหนที่สมัครสมาชิกช่อง POPPED นะฮะพี่ป๊อปก็จะมีแนะนำวิธีการคำนวณการหาเงินในเกมใหม่ๆนะครับมาให้เราได้หาเงินในเกมกันเลยนะครับนะก็รับไปเลยครับคลิกเกมกำไรนะครับในเกมหนึ่งคลิปต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็ในส่วนของน้องชายที่น่ารักครับรับไปเลยครับสองคลิปต่อสัปดาห์นะครับหาเงินในเกมกันดีกว่านะครับนะการเติมเกมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะใช้เงินในชีวิตจริงนะครับดังนั้นการหาเงินในเกมมาใช้จ่ายเองดีกว่านะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับและแพ็คที่เราจะเปิดในวันนี้ครับก็จะเป็นแพ็ค ตรงนี้แล้วผมนักเตะไอคอนสันคัดสรร ที โอ ที เอส นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดถึงหนึ่งร้อยเก้าครับซึ่งรวบรวมนักเตะไอคอนไว้ในนี้เยอะเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเติม อ่า เอฟ ซี Point ครับกับร้าน ดับเบิล พี ครับจาก หนึ่งพันแปดร้อย เหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ นั่นเองครับเดี๋ยวเรามาเกริ่นตรงนี้ก่อนแล้วกันครับใน ไอ ดี นี้นะครับ อ่ะ ไอ ดี นี้ครับก็อ่า เราเปิดมาอยู่ที่สามครั้งแล้วนะครับครั้งนี้คือครั้งที่สี่นะครับ รอบแรกได้เป็นแม็กเอ่อไม่ใช่สิ ได้เป็นอ่า ตัวร้อยเจ็ดนะฮะ แม็กเคเลเล่หรอไม่ใช่นะเหมือน เป็นอ่า ลามิเลสนะครับลามิเลส แล้วก็เป็น เชฟเซนโก้มั้งแล้วก็ครั้งที่สามเป็นเบคแคมเออ เป็นเจอราร์ดนะครับแล้วก็วันนี้นะครับก็จะเปิดอีกแพ็คหนึ่งนั่นเองครับ อ่าเรามาดูราคาหน่อยแล้วกันครับ ในส่วนของคาซิยาครับอ่ะเพิ่งเข้ามานะครับอยู่ที่ ไม่ถึง สามพัน นะครับอืม ร้อยเก้าแต่ไม่ถึง สามพัน นะครับแต่ก็ได้อยู่นะหมายถึงว่าถ้าเปิดพวกร้อยเก้าได้ยังไงมันก็มีเงิน สองพัน อัพแน่นอนนะครับอ่ะเฟอร์นันโดเอียโร่ครับอยู่ที่ สามพัน นะครับอืม ก็น่าสนใจนะครับถ้าเปิด พวกร้อยเก้าเนี่ยยังไงก็ รวยแน่นอนนะโรนัลดินโญ่นะครับ สี่พันห้าร้อย ป่ะเออประมาณนี้ครับ สี่พันห้าร้อย สี่พันเจ็ดร้อย ประมาณนี้ครับ แฟรงค์ไลกาด ซี ดี เอ็ม จะราคาไม่ค่อยแพงนะฮะต้อง ต้องบอกประมาณนี้แน่สอง สองสามพันอ่ะ อ่า สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย นะครับ ไม่ใช่นักเตะไม่ดีนะแต่คือความนิยมของของนักเตะของของผู้เล่นอ่ะบางทีเขาก็เลือกนักเตะที่แบบเป็น meta meta หน่อยอะไรพวกนี้นะครับ ดังนั้นแฟรงค์ไลกาดก็ ร้อยเก้าก็จริงแต่ว่าราคาไม่ได้นะนี่มาดินี่นะตัวราคาดีนะครับเป็น แอล บี ที่น่าจะ โอ วี อาร์ ร้อยเก้า น่าจะสูงสุดณปัจจุบันนะ หกพัน ล้านนะครับอ๋อ ห้าพันเจ็ดร้อย ห้าพันแปดร้อย นะครับ อันนี้คือเราซื้อมาสัปดาห์ที่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็เลยแพงๆหน่อยนะครับ นี่ครับผมเพื่อเราจะมีโอกาสที่จะหวนกลับมาได้โรนัลโด อาร์ เก้า นะครับ น่าจะประมาณ แปดเก้าพัน นะครับ อ่า ประมาณนี้ครับ อยู่ที่ประมาณ เก้าพัน นะ ตรงนี้นะครับ เก้าพัน นะครับผม มีโอกาสออกเหมือนกันนะครับคือนักเตะไอคอนอ่ะมีโอกาสกลับไปตั้งแต่สัปดาห์แรกจนถึงสัปดาห์ปัจจุบันได้เลยนะครับ ฟองริเบอรี่นะ สี่พันห้าร้อย ป่ะ สามพันห้าร้อย ประมาณนี้ครับผม สามพันหกร้อย สามพันเจ็ดร้อย นะฮะ รูซิโอตัวดีอยู่นะ ห้าพันห้าร้อย ประมาณนี้ไหมเออ ประมาณนี้นะครับผม ราคาก็ถือว่าลงอยู่นะครับ ตอนที่ซื้อตอนนั้นอยู่ที่ประมาณ หกพันแปดร้อย เลยนะครับ เม็ดส้มนะครับ หกพันแปดร้อย แพงมากแต่ก็ซื้อนะครับ เพราะว่า <laughs> อยากจะได้ใช้งาน อ่า แบ็คเคนบาวเออร์นะครับ เดาว่าสัก สองพันห้าร้อย ไป อ่า สองพันสามร้อย สองพันสี่ร้อย นะครับ ก็ราคาอยู่ช่วงประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ หนึ่งร้อยเก้า นะ เจซินโยเดาว่า สามพันห้าร้อย สามพันเจ็ดร้อย สามพันแปดร้อย อ่า สามพัน นะครับผม สามพัน ลุดกุลิตนะครับ อันนี้แพงแน่นอน แปดเก้าพัน อ่ะ อ่า แปดเก้าพัน โอ้ ราคาลุดกุลิตกับโรนัลโดราคาดีนะครับ ดังนั้นถ้าเราเปิด อ่า สองคนนี้ได้คือร่ำรวยเลยนะครับ แล้วก็ อ่า เป็นพวก ซี บี อ่ะ ที่เป็นลูซิโอ อ่า เป็นมาดินี่อะไรพวกนี้ราคาจะค่อนข้างแข็งนะครับ ไม่ อ่า เบคแคมน่าจะสัก สองพัน ป่ะ อ่า สองพัน จริงด้วยนะฮะ บาเทน บาเทน อ่ะ เดาว่า สามพันห้าร้อย บาเทน สามพันห้าร้อย ป่ะ สี่พันห้าร้อย ครับผม โอ้ เป็นตัวดีอะนะ สี่พันห้าร้อย ก็ถือว่าราคาได้อยู่นะ ตูราม ตูราม ตูรามเดาว่าสัก สี่พัน ไป เพราะว่า อาร์ บี หนึ่งร้อยเก้า มันยังไม่ค่อยมีใครไง เออ สี่พันห้าร้อย นะครับผม ก็ราคาได้อยู่นะ ขอให้ราคาได้นักเตะหนึ่งร้อยเก้าแล้วราคาดีๆอ่ะ อองลีอ่ะ เดาว่า สี่พัน โอ้ แพงอยู่นะ ห้าพัน นะครับผม อองลีก็ดี แมคเคเลเล่ หนึ่งร้อยแปด นะครับ พันห้าร้อย ไป พันสอง โอ้โห แล้วแบบคิวยาว คิวเยอะด้วยนะ แมคเคเลเล่ นะครับ ต้องไปแบบแข่งแย่งในการขายกันอีกนะครับ ฟอร์รัน ฟอร์รัน พันแปด อ่ะ เดาว่า พันแปด พันเดียว โอ้โห อย่างถูกเลย ดิโก้ ฟอร์รัน speed stat ดีอย่างขนาดนี้ พันเดียวเท่านั้นเองครับ หนึ่งร้อยแปด ชาบี้ ชาบี้ พันสามไป เฮ้ย ใกล้เคียงอยู่นะ เดาเกือบถูกนะครับ เกอร์วินโยนี่เดาว่าไม่ถึงพัน เพราะว่าเท้ามันสามห้าไง เออ อ่า ประมาณนั้นนะครับ ไม่ถึงพันจริงด้วยนะครับ คนสุดท้าย ชไนเดอร์ นะครับ เดาว่าพันสามอ่ะ พันสามให้ไป พันสาม เป็นตัวดีนะ ชไนเดอร์ พันสาม เอ้ย ถูกนะครับ อ่า นอกจากนั้นนะครับ มันก็จะมีนักเตะที่ไม่ได้อยู่ใน list นี้นะครับ โดยเฉพาะพวกร้อยเจ็ดอ่ะ อ่า เขาปิดปิดไว้อะ ไม่ให้เรา ไม่ให้เราเห็นอ่ะ เขาให้เห็นนักเตะแบบ ร้อยเก้า ลงมา ร้อยแปด อะไรเงี้ยครับ แต่จริงๆออกได้ถึง ร้อยเจ็ด เลยนะครับ ซึ่งจะบอกว่านะครับ เรากดตรงนี้ไปแล้วนะครับ แต่นะครับต้องบอกเลยว่ามันผิดพลาดทางเทคนิคตรงที่ไฟดับทุกคน ไฟดับครับ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะพลิกนะครับไปที่ ไอ ดี หลักนะครับผม อันนี้คือ ไอ ดี รองนะครับ เอามาเกริ่นให้ฟังนะ ว่าวันนี้เราเปิดแพ็คนี้แหละนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเราจะได้ใครครับผม เดี๋ยวขอ อ่า สับ สับ ไอ ดี นิดนึงนะ แป๊บนึงนะครับ สับ ไอ ดี ก่อน สับสวิตช์ ไอ ดี นิดนึง ใช่ไหมนี่ ขอเปิดนิดนึงนะอ่า ใช่ใช่ใช่ครับผม อ่ะ เป็น ไอ ดี หลักของเราแล้วนะครับ ซึ่งนักเตะนะครับ มันก็อยู่ในในคลังเรานี่แหละ หรือใช่ใช่ไหม อยู่ในคลังหรือว่าต้องกดรับ อ่า อยู่ในคลังแล้วนะ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับ <coughs> ว่านักเตะที่เราได้นะครับ คือใครครับผม นี่ก็ไม่กล้าเปิดเหมือนกันนะ คือต้องพูดแบบคลิปก่อนนะครับ คลิปที่แบบคลิปที่เราอัดไปเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวมาพูดอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้มาที่ปัจจุบันแล้วนี่ครับ มาไปดูกันฮะว่าเขาคือใคร ไป ร้อยเก้า ร้อยสิบเอ็ด ร้อยสิบ ร้อย ร้อยเจ็ดว่าครูมั่นว่า โอ้โห โอ้ยครูมั่นเหรอ โอ้ย ห้าร้อยล้านทุกคน คือพยายามไล่มาเลยนะ ร้อย ร้อยสิบเอ็ด ร้อยสิบ ซึ่งแพ็คตรงนี้มันมีโอกาสออกร้อยเก้านะครับ แต่ว่าเป็นครูมั่นซะงั้น ขายได้เท่าไหร่เนี่ย อ๋อ ขายก็ไม่ได้ราคาด้วยนะครับ อ่า ก็ขายราคานี้แหละ ห้าเจ็ด อืม ห้าแปดสิบ ห้าเจ็ดห้า ห้าเจ็ดศูนย์ ขายเท่าไหร่ดี ห้าหกเก้าไป ขี้เกียจไปต่อรองเจรจา นิดหน่อยนิดหน่อย โอ้สามพันห้า เอฟ ซี point ของเรานะครับ ได้แค่ห้าร้อยล้านนะครับผม เอาเรื่องจริงๆว่ะ รอบนี้นะครับ อืม อ่า เพื่อเป็นการ อ่า ชดเชย ชดเชยนิดนึงนะ เพราะว่าเสียใจเหมือนกันนะครับ ตอนที่แบบอัด อัดเสร็จนี่แบบไฟดับปั๊บเลยนะครับ โอ้ ยังไม่ทันกดจบเลยนะ มันก็เลยไม่อัดให้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเอาแพ็คนี้แล้วกัน ดูแล้วแพ็คนี้เหมือนกับมีอะไรที่น่าสนใจหลายๆตัวนะ ร้อยสี่ ร้อยสาม ร้อยสอง ร้อยหนึ่งนะครับ มัน มันมีโอกาสออกอยู่นะ อ่า ถือว่าเป็น ห้าพัน เอฟ ซี แล้วกันนะครับผม อ่าขายไม่ได้ไม่เป็นไรขอให้มันเป็นตัวใช้งานได้นะครับ ไปฮะ และนักเตะที่จะวอล์กมาใน รอบนี้นะครับ มีหลายตัวแน่นอน ที่มา ขอเลยขอใครดี โปรตุเกสครับ อาร์ ดับเบิลยู โปรตุเกสโอ้โห เหมือนจะตรงปกเลยว่ะ เฮ้ยร้อยห้าครับผม นึกว่าจะร้อยสี่ตรงปกฮะ ร้อยห้าร้อยห้าร้อยสี่ ร้อยสองอ๋อ ร้อยห้านี่ก็สามสิบใช่ไหมหกสิบ เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อยครับผม ร้อยสิบร้อยยี่สิบนะครับหนึ่งพันห้าร้อย เอฟ ซี point ได้ร้อยยี่สิบแต้มเท่านั้นเอง แถมใช้งานไม่ได้ด้วยนะ นักเตะเหล่านี้เป็นอะไรได้เท่านั้นร้อยยี่สิบแต้มครับ กับ หนึ่งพันห้าร้อย เอฟ ซี point นะครับรวมๆกันอยู่ที่ ห้าพัน เฮ้ย น่าจะขายได้ไหม ขายได้ยัง ยังขายไม่ได้อีก อ่ะ ยังขายไม่ได้อีกครับห้าหกเก้านี่ก็แล้วนะครับ เอา บ่ซื้อกับบ่อย่างวะ <laughs> อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมไปเติมพาร์ทเติมแพ็คได้นะครับที่ร้าน DubbleP เลยนะครับผม แต่ต้องบอกเลยนิดนึงนะว่าอาจจะมีโอกาสที่ได้ร้อยเจ็ดนะครับแต่ถ้าได้ร้อยแปดร้อยเก้านี่คือถ้าได้ร้อยเก้านี่คือจะสุดที่สุดนะครับเพราะมัน สองพัน ขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าได้ร้อยเจ็ดก็ตามสภาพนี่แหละครับได้คูมั่น มันจะได้คูมั่นมาสองรอบเลยนะเออใช่รอบที่แล้วไม่ได้เซฟซิงโก้ได้คูมั่นรอบหนึ่ง รอบนี้ก็ได้คูมั่นอีกแล้ว ครับเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ